สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Memorandum นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Diablo สาม นะครับ Reaper of Souls Patch สองจุดเจ็ดจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาเจาะ build นะครับของ Necromancer ตามที่สัญญาเอาไว้นั่นเองนะครับ Necromancer build นี้เป็น build ที่ rework ขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับเซตของรัตมานั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ฝากรบกวนกด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เอาล่ะวันนี้จะเป็นคิวของรัดมาสักทีนะครับ จริงๆก็ทำไว้ จริงๆไม่ได้ทำแต่ว่าไลฟ์ไว้นานมาก แล้วก็บอกว่าจะทำนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีอ่าวันนี้ถึงคิวรัดมาแล้วนะครับ ก็จะมาทำให้ดูกันนะครับว่าเซตมันเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ อ้างอิงจากเซตเก่านะครับ เซตเก่าเนี่ยเป็น อิงจาก Skeleton Mage นะครับ Skeleton Mage จะตีแรงมากๆนะครับ แต่ว่า rework มาใหม่นะครับ ไป buff เรื่องของ Army of Dead นะครับ ก็จะเป็น skill Army of Dead เป็นหลักนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นพวก Summon Skeleton Revive อะไรพวกนี้แทนนะครับ ไปดูเรื่องของเซตก่อน ไปดูเอฟเฟกต์เซตกันก่อนนะครับ เอฟเฟกต์สองชิ้นนะครับ บอกว่า minion ของเรานะครับ ที่เป็น minion ที่อยู่กับเราถาวรนะ ทุกครั้งที่ตีนะครับ จะลด cooldown Army of Dead ลง ศูนย์จุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ใช้ Army of Dead ได้บ่อยมากๆนะครับ แต่ก็ยังต้องการลด cooldown จากเอฟเฟกต์ปกติอยู่นะ เพราะว่ามันลดไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ศูนย์จุดห้า เนี่ยต่อหนึ่งฮิตที่ ลูกน้องของเราตีได้นะครับ ลูกน้องในที่นี้ก็คือมีทั้ง Skeleton Command Skeleton นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Revive ด้วย เพราะ Revive เนี่ย ก็ถูกเซตสองชิ้นเนี่ยบังคับให้มันไม่มี ไม่มีระยะเวลานั่นเอง หรือเรียกง่ายๆว่าอยู่กับเราแบบถาวรกันเลยนะครับ ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Skeleton เนี่ยจะเกิดเร็วขึ้นนะครับ เกิดเร็วขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน rune ให้ดู เพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยน rune เนี่ย Skeleton จะตายแล้วก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าก็คือเกิดเจ็ดตัวแบบเร็วมากๆนะครับ แบบนี้เลยนะ อ่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเกิดทีละตัวทีละตัวทีละตัวแล้วก็จะเว้นวรรคนะครับ อันนี้ไม่วรรคแล้วนะ ก็เกิดเร็วมากๆนะครับ ส่วนรีไวก็ชุบชุบมอนขึ้นมาแล้วก็อยู่กับเราถาวรเลยนะครับผมก็ตีแล้วก็ลด cooldown เหมือนกันนะ เซตสี่ชิ้นนะครับบอกกับเราว่า minion ของเรานะครับจะไม่โดน damage อีกต่อไปนะครับ ก็คือพวกลูกน้องของเรา Skeleton ทั้งหลายรีไวทั้งหลายก็คือจะไม่ตายนั่นเองนะครับไม่มีวันตายอ่ะว่าง่ายๆมันไม่โดน damage นะครับ แล้วเราก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลด damage ที่รับลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆครั้งที่มอนของเราโจมตีสูงสุดเนี่ยเจ็ดสิบห้า stack นั่นหมายความว่าเราจะลด damage ที่ได้รับเนี่ยลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีนั่นเองนะทุกครั้งที่มอนตี หนึ่ง ครั้งก็จะลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก็บได้สูงสุด เจ็ดสิบห้า ครั้งนะครับไม่งงนะ เซตหกชิ้นนะครับบอกว่า อ่ามอน minion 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 ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ minion ที่เป็นมีระยะเวลาถาวรนะครับที่อยู่กับเราแบบถาวรเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับ Army of Dead ห้าร้อย ต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ ต่อ หนึ่ง ตัวนะ นั่นหมายความว่า skeleton เรามี เจ็ด นะครับ ก็เอา ห้าร้อย ไปคูณ เจ็ด นะครับ revive ได้อีก สิบ นะครับ ก็เอา ห้าร้อย ไปคูณ สิบ นะครับ รวมๆมันก็จะได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย อีก อีก ห้าร้อย เนี่ยเขาบอกว่าได้สูงสุดเนี่ย เก้าพันเปอร์เซ็นต์ แต่มันขาด ห้าร้อย จริงๆ ห้าร้อย เนี่ยผม ไม่ชัวร์ว่าการใช้ skill ไอ้ Simulacrum เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะนับด้วยหรือเปล่า เพราะว่า เราใส่สร้อยนะครับ ใส่สร้อยที่ทำให้ Simulacrum มันอยู่กับเราถาวรแล้วนะ อืม ก็ไม่รู้ว่านับหรือเปล่า แต่โดยรวมแล้วมันดีกว่า golem ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ skill นี้นะครับ โอเคไหม ทีนี้มันจะมีเรื่องที่น่าสงสัยอีกเรื่องหนึ่งซึ่งหลายๆคนน่ะก็จะถามกันเยอะว่าทำไมถึงเอา gem Strength gem สีแดงหรือ ruby เนี่ยมายัดไว้ในชุดนะครับ ทั้งๆที่ มันควรจะเป็น gem INT หรือเปล่า gem สีเหลืองหรือเปล่านะครับ อันนี้บอกไว้เลยว่า ตัวละครสาย INT นะครับทุกตัวนะ ตัวละครที่เป็นสาย INT พวก Wizard Witch Doc Necro นะครับจะมีค่า resist all เนี่ยที่เยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันได้จาก INT นะครับ resist all มันค่อนข้างเยอะนะ ผมก็เลยต้องการ armor เป็นพิเศษนะครับ armor เนี่ยได้มาจากพวก Strength แล้วก็ Dex นั่นเองนะครับ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องใส่ gem แดงไว้ในตัวเพื่อเอา armor นั่นเอง ส่วนสาย Strength หรือสาย Dex เนี่ยถ้าเห็นบิวทั่วๆไปเขาก็จะไม่ยัด gem แดงหรือ gem เขียวนะเขาก็จะยัด gem สีขาวนะครับ เพราะว่าใส่ไว้ในชุดแล้วเนี่ยมันจะได้ resist all นะครับ ก็คือเนี่ยมันกลับกันนะครับ INT เนี่ย resist all ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่มี armor แต่ว่าสาย Strength กับ Dex เนี่ยจะมี armor แต่ไม่มี resist all เพราะงั้นมันก็หาของมาทดแทนนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็น gem Strength นะ จริงๆเป็น gem Dex ก็ได้หรือ gem Strength ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะตามสะดวกนะครับ หมวกเนี่ยจะใส่เป็น gem ลด cooldown นะครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะ สำหรับ Legendary Gem นะครับ ก็จะมี สาม อันด้วยกันนะครับ อันแรกก็ผมจะใช้เป็น Sightstone นะครับ gem อันนี้เนี่ยเอามาไว้เพราะว่าเพิ่ม damage ด้วยแล้วก็ทำให้มอนเนี่ยมีโอกาสติด stun ด้วยนะครับ เอาไว้ combo กับแหวนนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเป็น Bane of the Trap นะครับ Bane of the Trap เนี่ยเอามาเพิ่ม damage กับมอนที่โดน slow นั่นเองหรือว่าโดน ซี ซี นะครับ อืม ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเป็นเอามาเพิ่ม อ่า damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราฆ่า Elite ได้นะครับ ฆ่า Elite ได้ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ ยิ่งอัพเยอะๆ ระยะเวลาที่จะคงอยู่เนี่ยก็จะยิ่งนานขึ้นนะครับ ผมก็เลยอัพไว้นิดเดียวนะครับ เพราะว่ามัน มันยังไม่ มันยังไม่ได้เพิ่ม damage ขนาดนั้นไปอัพไอ้พวก Bane of the Trap เนี่ยมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่ากับ Sightstone ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่านี้เพิ่มแค่ระยะเวลาคงอยู่ คือมันจะอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดนั่นเองนะ ก็เลยไม่ได้อัพเยอะนะครับ อัพแค่ปลดมาเลยมา ยี่สิบห้า ก็ ผมก็ไม่ได้อัพต่อแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันแรงต่ำนิดนึงเนาะ ทีนี้เซตอีกเซตหนึ่งที่ใส่ก็จะเป็นเซตของอาวุธนะครับ ซึ่ง gem ที่ใส่ก็จะเป็น gem สีเขียวเอามาเพิ่ม crit damage นั่นเองเนาะ เซตนี้เป็นเซตอาวุธกับ โล่นะครับ เป็นเจ็ตเซต เซตที่ชื่อว่าเจเซตนะครับ เซตนี้เนี่ยเอามาไว้เพิ่ม damage กับอะไรก็ตามที่เราทำออกไปนะครับ ได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เงื่อนไขในการเพิ่ม damage ก็คือ เราต้องส่ง skeleton ไปนะครับ ส่ง skeleton ออกไป กด command skeleton ออกไปนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาทันที แล้วก็เอฟเฟกอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือ เมื่อเป้าหมายที่โดน skeleton command โจมตีเนี่ยตาย skeleton command ก็จะ auto นะครับ ไปโจมตีตัวใกล้ๆอีกตัวหนึ่งทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดไม่ต้องเสีย essence เพิ่มเติมนะครับ ได้ทั้ง damage ได้ทั้ง command skeleton ที่กดได้แทบจะตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพิ่ม damage มา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่อนข้างดีเลย เอามาเพิ่มกับ damage เซตนี้ได้ค่อนข้างดีมากๆ อีกเซตหนึ่งที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นกัปตันคิมสันนะครับ กัปตันคิมสันก็เอามาเพิ่มพวกลด cooldown ลด resource นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage จากเปอร์เซ็นต์ของลด cooldown เพิ่มเพิ่มกัน เพิ่มป้องกัน เพิ่มลดลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ จากค่าลด resource นั่นเองเนาะ ทีนี้หลายคนก็จะงงอีกว่า อ้าว ใส่คิมสัน สอง ชิ้น ใส่เซตหลัก ห้า ชิ้น มันทำไมถึงออกเป็นโบนัส หก ชิ้น โบนัส สาม ชิ้นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมีคนงงอีก มีคนมาถามเยอะมาก คือผมว่าผมก็อธิบายไว้ในคลิปค่อนข้างเยอะแล้วนะว่า ผมใส่แหวนลดเซตนะครับ แหวนลดเซตอันนี้นะครับ แหวนวงนี้จะแทนเซตหนึ่งชิ้นนะครับ เพราะงั้นมันมันก็จะไปแทนให้กับรัตมาแล้วก็แทนให้กับคิมสันด้วยนะครับ ก็จะรวมเป็น สาม ชิ้นของคิมสันกับ หก ชิ้นของรัตมาทันทีนะครับผม ไม่งงนะ มาที่ Legendary กันบ้างนะครับ แหวนที่เราบอกไปว่า Sightstone ของผมนะครับ ที่เป็น Legendary Gem เนี่ย จะไป combo กับแหวนก็คือแหวนอันนี้นะครับ แหวนนี้บอกว่าถ้าเกิดว่ามอนนะครับ ถ้ามอนโดน slow นะครับ ถ้ามอนโดน slow นะ จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์จริงๆ เปอร์เซ็นต์มันแกว่งอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่า ของผมเนี่ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์จริงๆ ถ้าคิดง่ายๆ ก็ตีซะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกัน โดนแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดมอนโดน slow นะครับ แต่ถ้าเกิดมอนตัวนั้นที่โดน slow โดน ซี ซี ประเภทอื่นด้วย เช่นการหยุด การชะงัก การ stun ก็จะโดน damage แรงขึ้นอีก สาม เท่าของเปอร์เซ็นต์อันนี้ ก็หมายความว่าจะโดนแรงขึ้นไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงผมถึงต้องใส่ Sightstone เนาะ แหวนอีกวงหนึ่งก็จะใส่เป็น Convention of Element นะครับ เพราะว่า Necro เนี่ยมีธาตุแค่ สามธาตุเท่านั้นเอง โอกาสที่มันจะวนมาธาตุที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเร็วมากๆเลยนะครับ ไม่เหมือนอาชีพอื่นนะที่จะมี สี่ธาตุ แล้วก็บางอาชีพก็จะมีถึง ห้าธาตุกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสร้อยเนี่ยบอกไปแล้วว่าเป็นสร้อยที่ทำให้ Simulacrum นะครับมันอยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับทำให้ร่ายครั้งเดียวแล้วก็อยู่กับเราตลอดเลยเนาะ อันนี้ต้องใส่ไว้นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะ ของดีมากๆ แล้วก็ปลอกแขนเป็นปลอกแขนใหม่นะครับ ซึ่งมาใน patch นี้เนี่ยแหละทำดาจะเพิ่ม damage ให้กับ Army of Dead นะครับ ขึ้นมาพอสมควรเลย สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่ม damage ให้กับตัวที่โดน Command Skeleton ตีอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้ skill Command Skeleton ใส่ตัวไหน ตัวนั้นจะโดน Army of Dead แรงขึ้นนั่นเอง โอเค ในชุดของเนี่ยก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ gem เข้าไปที่เดิมเนาะ ครั้งนี้พิเศษนะครับ เอา gem มาอธิบายด้วย เพราะว่าหลาย ๆ คลิปที่เจาะวิวไปก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เอา gem มาอธิบายนะ หลาย ๆ คนก็อาจจะงงกันนะครับ ข้างในข้างในคิ้วนะครับ มีแหวนรถเซตนะครับ มีหมวก หมวกอันนี้เป็นหมวกที่เพิ่ม damage ให้กับ Army of Dead นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังได้ rune Unconventional Warfare ด้วยนะครับ เป็น rune ที่จะมี skeleton ออกมาต่อยมอนทีละตัวนะ มันจะไม่เป็นหมู่เหมือนกับ rune Death Valley ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Death Valley อยู่นะ แต่ว่าไอหมวกอันเนี้ยจะทำให้เราได้ rune นี้ แล้วก็ได้ rune นี้ด้วย คือเหมือนมีสอง rune ในการกดทีเดียวนะครับทำให้ออกมาเหมือน skill ออกมาสองครั้งนั่นเองเนาะ อืม แต่ Death Valley เนี่ยพอกดแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเรียกกองทัพ skeleton มารวบมอนนะครับ ทีเดียวตุ้มเดียวนะครับ แต่ว่าไอ้ Warfare เนี่ยมันจะเรียก skeleton มาต่อยมอนทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันตอนที่เราได้ใช้เนาะ เพราะถ้าใช้ลมๆเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับว่ามี skeleton ออกมาต่อยนะ ชิ้นสุดท้ายนะครับที่ใส่ในคาไนคิวก็คืออ่าไลลีน่านะครับไลลีน่าเป็นเคียวสองมือนะครับความสามารถก็คืออ่าทุกๆ Max Essence ที่เรามีนะครับจะเพิ่ม damage ให้เรานะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง คิดง่ายๆนะครับ มี Max Essence เท่าไหร่เอาไปหารสองนะครับ นั่นคือ damage เปอร์เซ็นต์ที่เราได้ อย่างตอนนี้ผมมี สามร้อยสิบ สามร้อยสิบ อ่า Essence นะครับ ผมก็จะได้ damage มา ห้าร้อย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เออ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราใช้ Simulacrum นะครับ rune เป็น อ่า Reservoir ก็จะเพิ่ม Max Essence ขึ้นมาอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราได้ Max Essence ขึ้นมาเท่าตัวนะครับ ทำให้ damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตอนที่เรากด Simulacrum นะ โอเค ทีนี้มาที่ skill กันบ้าง Simulacrum บอกแล้วนะครับ คลิกขวาของผมจะใช้เป็นพวก skill mobility นะครับ ก็คือ skill ที่มัน warp ได้หนีได้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น Bloodlust นะครับ rune ก็เป็น Potency นะครับ เอาไว้เพิ่มเกราะเพิ่ม armor นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนที่ใช้นะครับ อยู่เป็นเวลา สอง วินาที ก็คือใช้ปุ๊บเกราะเพิ่มขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที ก็ทำให้ถึกขึ้น จังหวะที่เราอยากจะหนีออกจาก fight อะไรประมาณนี้นะฮะ Army of Dead บอกไปแล้วว่า rune เป็น Death Valley นะครับ เอาไว้รวบมอนเนาะ Skeleton Command Skeleton เนี่ยผมใช้เป็น Frenzy นะครับ จะใช้เป็น Dark Mending ก็ได้ หรือใช้เป็น Frenzy ก็ได้ แล้วแต่คนถนัดนะฮะ Frenzy เนี่ยทำให้ตีเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Skeleton ตีเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ลด cooldown ได้เร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้า Dark Mending เนี่ยก็จะทำให้เราถึกขึ้น ทำให้เราแบบทำให้ Skeleton เนี่ยตีหนึ่งทีเนี่ยจะฮิวเลือดเรานะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นั่นเองเนาะ skill ถัดมานะครับ เป็น skill ที่ทำให้ถึกขึ้นอีก skill หนึ่งนะครับ ก็คือ Bone Armor นั่นเอง rune ผมใช้เป็น Dislocation ก็เอามา stun มอนนะครับ เป็น combo skill นะสำหรับอันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ กดอ่า Bone Armor แล้วก็ใช้อ่า Army of Dead คู่กันนะครับ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆ Revive ใช้เป็น Personal Army นะครับ เอามาลด damage ที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันลด damage ที่ได้รับลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ Revive Minion หนึ่งตัวนะครับ มันได้สูงสุด สิบ ตัวก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอามาถึกขึ้นนั่นเองเนาะ ทีนี้ก็จะเหลือเรื่องของ Passive นะครับ Passive เนี่ยผมจะใช้ Dark Leaping นะครับ Dark Leaping อันนี้เวลาเราฆ่ามอนได้เราจะ re Essence ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รีเลือดด้วยนะครับ ค่อนข้างจะดีเลยอันเนี้ย ก็คือผมจะไม่มี skill ที่เอามาใช้รีพวก Essence อะไรพวกนี้เลยถ้าเห็นนะ มันจะไม่มี skill ที่เอามารี Essence สักอย่างเลยนะครับ มันจะมีแต่เสียนะ อย่างเสียก็คืออันเนี้ยใช้ Essence ห้าสิบ เห็นไหม แล้วที่เหลือมันก็จะไม่มีรี Essence ให้กับเราเลย เพราะฉะนั้น passive อันนี้จำเป็นมากๆนะครับจำเป็นต้องใช้นะ Grisly Tribute นะครับอ่าอันนี้ก็เอามาแทน rune Dark Mending เมื่อกี้ Dark Mending เนี่ยมัน heal เป็น max เลือด แต่อันนี้มัน heal แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Life Life per hit ของเรานะ เออ ก็คือถ้าเกิด Life per hit มี หมื่น ก็จะ heal แค่พันเดียว แต่ว่าทุกครั้งที่ minion ตีนะอืมเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเรามี minion เยอะเนาะ ก็ตีทีหนึ่งก็จะแบบ heal เลือดให้เราค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับ เอามาแบบไม่ให้เราตายง่ายๆด้วย ถัดมาเป็น Overwhelming นะครับ Overwhelming Essence นะครับ อันนี้เนี่ยเอามาเพิ่ม Max Essence สี่สิบ หน่วยนะครับ ก็ไป combo กับ ไลลีน่าที่อยู่ในคานาคิวนั่นเอง ส่วนสุดท้ายเป็น Final Service นะครับ เอามากันตายนะครับ ก็คือกันตายทั่วไปนั่นแหละเหมือนของคนอื่นๆนะครับ cooldown หกสิบ วินาที ถ้าเกิดเราเลือดหมดหลอด เราก็จะถูกฮิวเลือดขึ้นมาตามจำนวน minion นะครับหนึ่งตัวคือ สิบเปอร์เซ็นต์แต่เรามี สิบเจ็ด ตัวในฮิวไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือฮิวขึ้นมาเต็มหลอดนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะไม่ได้รับ damage ใดๆเลยเป็นเวลา สี่ วินาทีหลังจากที่ skill นี้ทำงานนะครับ แล้วก็ cooldown ไปอีกหกสิบ วินะ ก็จะใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เอามากันตายนะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลมีประมาณนี้ <coughs> ทีนี้พูดถึงเรื่องพารากอนนิดนึงละกัน เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่รู้เรื่องของพารากอนกันสักเท่าไหร่ พวกตระกูล core เนี่ย ในหน้า core เนี่ย ผมจะอัพ Essence ให้เต็มก่อน แล้วตามด้วย Movement Speed แล้วก็ตามไปด้วย Int นะครับ จะตามนี้นะ เพราะว่า สอง ค่าข้างล่างเนี่ยมีมี max นะครับ ก็คือ max ที่ ห้าสิบ หลังจากนั้นผมจะลง Int ยาวๆ ส่วน Offense เนี่ย จะเห็นว่า Offense ผมเลือก Attack Speed เป็นอย่างสุดท้าย เพราะว่า build เนี้ยไม่ได้ใช้ Attack Speed เลยนะครับ ที่เหลือก็ลงได้ตามอัธยาศัยอะไรก่อนก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็นลด cooldown ก่อน แล้วก็ตามไปด้วย crit chance แล้วก็ crit damage นะครับ ส่วน Defense เนี่ย อย่างที่เราบอกว่า Resist All เรามีเยอะอยู่แล้วนะครับ เราไม่เราไม่ต้องการเยอะ ผมก็จะไปลง Armor ก่อน ตามด้วย Life แล้วก็มาที่ Resist All นะครับ แล้วก็ไปที่ Life Regeneration นะครับ เป็นอย่างสุดท้ายนั่นเอง ส่วน Utility เนี่ย ผมจะใช้เป็นลดลด Resource ก่อนนะครับ ลด Resource เป็นอย่างแรก ตามมาด้วย Life per Hit นะครับ แล้วก็ Gold Pick Up นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเป็น Area Damage แต่ถ้าจะไม่อัพก็ดีมากๆนะครับ เพราะมันกัน lag ได้เนาะ ไม่มี Area Damage คือจะไม่ lag นะครับ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนะ โอเค ตามนี้เนาะ ทีนี้เราจะไปลองกันที่ชั้น เก้าสิบ แล้วกันนะครับ ผมเอาเป็นว่าวิ่ง เก้าสิบ สบายแล้วผมก็โอเคแล้ว ถือว่าส่งบิวให้กับคุณผู้ชมได้ ป่ะ หลักการเล่นง่ายมากนะครับ ช่วงแรกเนี่ยไม่มีอะไรให้กดเลยนอกจาก skill นี้เนาะ Simulacrum นะครับ กดแยกออกมาเลย แยกร่างออกมาเนี่ยมันจะกินเลือดเรานะครับ แล้วก็กินเลือดเราไป มันจะกินเลือดเรามาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ ตอนที่กดครั้งแรกนะครับ อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ กดครั้งแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะลดเรื่อยๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ทุกๆวิเลยมั้ง อ่า อ่า ถูกแล้ว ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินะครับ จะเห็นว่าเลือดเนี่ยมันรีค่อนข้างช้า เพราะว่ามันมีลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวิ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เรารีได้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้หลักการเล่นง่ายมากครับ เดินไปหามอน กด Bone Armor เสร็จปุ๊บ เราก็นี่เลยนะครับ Army of Dead เลย แต่จะเห็นว่าผมจะตายแล้วนะครับ คือประเด็นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องชุบ revive นะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยถามว่าทำไมถึงไม่ revive ก่อนล่ะ เพราะว่า revive ตอนแรกเนี่ยมันไม่มีกระดูกให้เรา revive นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องใช้ Army of Dead ไปก่อนนะครับ เพื่อที่เราเพื่อที่จะเราจะ revive ทีหลัง พอ skill มาแล้วก็ ใช้ Bone Armor หนึ่งที แล้วก็ตามด้วย Army of Dead นะครับ อย่าลืมกด Skeleton Command ด้วย นะครับ กด Skeleton Command ให้ให้มอนไปตี แล้วก็ใช้ combo อันนี้นะครับ ในการปิดฆ่า Elite แต่ละตัว จริงๆ จะฆ่า Elite ก็ได้ หรือจะฆ่าฝูงมอนก็ได้ ถ้าเจอฝูงมอนเราเอาอันนี้ไปก่อน ไปยืนกลางฝูงกด stun แล้วก็ตามด้วย skill Army of Dead แบบนี้นะครับ จะทำให้ damage มันพุ่งถึงขั้นสุดเนาะ เซตนี้จะใช้ตัวเองเนี่ยคุกวงในค่อนข้างเยอะนะครับ ที่สำคัญคือ cooldown ของ Army of Dead เนี่ยจะต้องรีทันด้วยนะ ถ้าเกิดรีไม่ทันเนี่ยก็อย่าเพิ่งกด อ่าโบไอ Bone Armor นะครับ กด Bone Armor เพื่อ stun แล้วก็ตามด้วย skill ต่อเท่านั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเซตจะเบาไปมากๆเลยนะ จะเบาไปแบบมหาศาลเลย ส่วน skill revive เนี่ยเอามาใช้แค่ช่วงต้นนะครับ หรือเผื่อบางทีเราอยากเปลี่ยนลูกน้องเฮ้ยเราเห็นลูกน้อง skeleton ธนูเมื่อกี้เราอยากได้เราก็ค่อยมากด อะไรทำนองนี้นะ revive เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ skill คลิก คลิกซ้าย Simulacrum ก็จะแทบจะไม่ได้ใช้เช่นกันนะ skill คลิกขวาเนี่ยเอาไว้เข้าคุกวงในนะครับ เวลาเจอฝูงมอน แล้วก็สามารถที่จะพุ่งเข้าไปคุกวงในแล้วก็จัดการศัตรูได้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองอีกสักฝูงหนึ่ง อันนี้คือกด skill เต็มแล้วนะ ทีนี้เราจะใช้แค่ อ่าพุ่งเข้าไป Bloodlust เข้าไป กด Bone Armor กด Command Skeleton แล้วตามด้วย Bone ไอ Army of Dead นะครับ step ตามนี้นะ นะมาดูกัน จริงๆ เราสามารถกด command พุ่งเข้าไปก่อนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเราคิดว่าเราจะเอาละ อย่างเช่นเราเจอ Elite แบบนี้ แล้วก็กด command พุ่งเข้าก่อนกับพุ่งเข้าไปแล้วก็ตามด้วย skill นะครับ ก็จะเห็นว่ามันตายง่ายมากๆเลย แต่ก็ต้องระวังพื้นนิดนึงนะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะบางนะครับ ในกรณีที่ตายแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือชุบ revive ให้ได้ก่อน แล้วก็ combo ปิดท้ายเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ revive เป็นสิ่งสำคัญมากต้องเอาให้ได้ สิบ ตัวนะครับ ไม่งั้น damage จากเซตเราจะได้ไม่ครบ ทีนี้ผมจะให้เลี้ยง skill แบบนี้ไปตลอดนะครับ ก็คือกดอ่าไอ command skeleton ให้ได้ตลอดนะครับ เพราะถ้ามันไม่ได้ตลอดเนี่ย cooldown มันจะรีไม่ทันนะครับ cooldown จะรีไม่ทัน เห็นไหม cooldown จะรีไม่ทัน step คล้ายๆกับเราเล่นเซตเจดนะครับเซตเจด Harvester ของ Witch Doctor ก็คือต้อง skill ให้ครบๆก่อน ก็คือในที่นี้ก็คือต้องมอนต้องโดน stun ก่อนถึงจะโดน damage แรง นะครับ เห็นไหม เห็นไหมว่ามันค่อนข้างจะแรงนะ แรงมากๆ แล้วก็จริงๆผมมองว่ามันเล่นง่าย เล่นง่ายกว่าเซตอื่นๆอ่ะ จะเห็นว่าเวลาเราฆ่ามอนได้เนี่ยเลือดขึ้นมาบึ้บเลยนะ จะเห็นว่า skill เนี่ยมันรีไม่ค่อยจะทันนะ ผมก็จะเอา Command Skeleton แปะๆไปก่อน เสร็จปุ๊บผมก็จะคุกไปกลางวงแล้วก็ค่อยกด skill แบบทีเดียวนะครับ อ่า ก็ Bone Armor แล้วก็ตามด้วย Army of Dead แบบทันทีนะ แบบเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ แบบนี้ จะเห็นว่าไอ้นี่คือ Rune Warfare นะครับ ไอ้ที่มันมีมอน skeleton ตัวฟ้าวิ่งเข้าใส่มอนนะฮะ อันนี้คือ Rune Warfare นะ ลืมอธิบายไปเลยว่า Rune Warfare มันทำงานยังไงนะ เนี่ยเนี่ยไอตัว skeleton ฟ้าวิ่งตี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 เนี่ย อันนี้คือ rune ของ Warfare นะครับ โอ้ผมผมพลาดแล้วผมเข้ามากลางดงอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรเรารีแล้วนะครับ ถ้ามอนเป็นฝูงเนี่ยก็จะสนุกมากๆเลย เพราะว่ามันเซตมันเอาไว้ฆ่ามอนเป็นฝูงแล้วก็มอนเดี่ยวๆได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เล็งเป้าหมายไปที่ Elite ซะส่วนใหญ่นะ ถ้าเกิดเราเจอ Elite เนี่ยให้ส่ง Command Skeleton ไปก่อน แล้วตัวที่โดน Command Skeleton อยู่เนี่ยจะโดน Army of Dead ได้แรงมากๆนะครับ โอเค เซตก็ประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ผมก็จะไม่ลงให้มันจบนะ เพราะว่าถ้าลงจบเนี่ยเดี๋ยวระยะเวลามันจะยืดนะครับ คลิปมันจะยาว ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ หวังว่าจะเข้าใจกันนะ คงไม่งงกันนะฮะ ถ้างงก็เปิดกลับไปฟังซ้ำอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปแล้วก็ขอฝากเพจไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจใน Facebook ด้วยแล้วกันเนาะ ผมก็จะอัปเดตข่าวสารลงลงเพจนะครับ บางอย่างที่มันลงเพจง่ายก็จะลงเพจ อะไรที่มันเป็นรูปภาพเนี่ย เราแชร์ในเพจเนี่ยมันจะง่ายกว่า ถ้าเอามาแชร์ใน YouTube เนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เอามาลงนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่มารับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม